สวัสดีนะครับ วันนี้ พามาดูพื้นที่นะครับ เป็นที่นา มีแปลง 15 ไร่กับ 7 ไร่กว่านะครับ หลายท่านถามหา GPS ถามหาทางเข้ามา เอาเป็นว่าง่ายๆนะครับ วันนี้พามาดูพื้นที่จริงแล้วกัน อันนี้คือ ปักหมุดมาเลยนะครับ แรกๆก็คือปักหมุดมาที่โรงเรียนท่าศาลาประชานุสรณ์นะครับ ถนนเส้นนี้ไป อบต.สวนหม่อนนะครับ ไปมัญจาคีรีนะครับ แล้วก็เส้นนี้นะครับ ออกไปถนนเหล่านานีไปบ้านทุ่มนะครับ อันนี้คือเข้าขอนแก่นนะครับ เส้นนี้เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงที่นะครับ เอาเป็นว่ามาเริ่มต้นกันที่ หน้าโรงเรียนท่าศาลานะครับ แล้วก็ มันจะมีทางที่เข้าข้างโรงเรียนฮะดูแนวสายไฟเป็นหลักนะครับเดี๋ยวจะพา ขับรถไปเลยนะครับ เราจะได้เห็น เอาเป็นว่ายืน เข้า ถนนนะครับ ถนนด้านข้างกำแพงของโรงเรียนนะครับ แล้วก็นี่ฮะสังเกตแนวสายไฟแรงสูงนะครับ ตามแนวสายไฟนี้ไปเลยนะครับ ถึงลงถึงน้ำชีเลยนะครับ นะ ฮะตามข้างโรงเรียนมาเลยนะครับ ตามแนวสายไฟไปเรื่อยๆนะครับ เป็นทางลูกรังนะครับ แต่ว่าก็ทางสะดวกสบายครับ ครับพอมาสุดเขตโรงเรียนนะครับสักประมาณสัก200 เมตรนี่แหละนะครับ ก็จะเจอทางแยกนะครับ แยกซ้ายเข้าในหมู่บ้านนะครับ แยกทางนี้จะเข้าไปบ้านเข่งนะครับ แต่ว่านี่ฮะตามแนวแรงสูงเลยครับ ไปเรื่อยๆตามแนวแรงสูงนะครับเลี้ยวขวาไปเลย เอาเป็นว่าช่วงนี้นะครับยิงยาวไปตามแรงสูงไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมีจุดแยก เดี๋ยวจะ ทำคลิปให้ดูเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับ ถนนโดยทั่วไปก็จะประมาณนี้แหละนะครับ ครับตาม ลายทางนะครับ ก็จะมี ชาวบ้านนะครับ ก็จะอยู่ตามท้องไร่ท้องนากันนะครับ เพราะว่ามีแรงต่ำลงมาแล้วนะครับ นะครับ ก็จะมีคนอยู่อย่างนี้นะครับ นี่ครับ มีคนอยู่ตลอดทางนะครับ ทางเส้นนี้แต่ก่อนเปลี่ยว แต่ตอนนี้ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะว่ามีไฟมีอะไรมา ก็มีแรงต่ำลงอย่างนี้นะครับ แล้วก็มีคนมาทำ ไร่ทำสวนนะครับ แล้วก็มาอยู่ตาม เขาเรียกว่าขยายเขตออกมารอบนอกแล้วกันนะครับนี่ครับ อย่างเงี้ยก็อยู่กัน มีบ้านมี รั้วรอบขอบชิดนะครับ เนี่ยก็มีเนี่ยโซลาร์เซลล์ก็มีนะครับ แล้วก็จะมีฟาร์มมีฟาร์มวัวนะครับฟาร์มวัวมี ชาวบ้านมาทำไร่ทำนา ทำการเกษตรนะครับ จะอยู่ที่ทุ่งไร่ทุ่งนาตลอดทั้งปีเลยนะครับ ถนนกว้างประมาณสัก 5-6 เมตรนะครับรถสวนทางกันได้สบายนะครับ ตามแนวสายไฟไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่า ทาง ตรงแนวสายไฟแรงสูงเป็นหลักนะครับ จนถึงพนังชีเลยนะครับ อย่างนี้ก็มาปลูกบ้านทำบ้านนอกดาวแล้วก็เผาถ่านนะครับ นี่ครับ มีคนอยู่อาศัยตลอดทางนะครับไม่ห่างกันนะครับอยู่จะแทบจะ20-30 เมตร50 เมตร100-200 เมตรประมาณนี้จะมีบ้านคนอยู่ตลอดทางนะครับ นะฮะ ตรงนี้ก็กำลังจะสร้างนะครับ กำลังจะทำบ้าน มาถึงตรงนี้จะเป็นสามแยกนะครับแยกด้านซ้ายมือนี้จะไป เข้าไปบ้านหันนะครับตำบลพระบุเป็น อำเภอพระยืนนะครับเพราะมันจะแบ่งเขตกันที่ บ้านเข่งตรงที่บ้านที่เราเข้ามาตรงโรงเรียนท่าศาลานี่แหละนะครับ อันนี้เข้าไปอีกหมู่บ้านหนึ่ง เอาเป็นว่ายืนตามแนวแรงสูงนะครับ แนวแรงสูงไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับทางก็สะดวกอย่างนี้ตลอดนะครับ มาง่ายๆนะครับ ไม่ต้องดูแยกดูอะไรยากครับดูแนวแรงสูงนะครับเนี่ยแรงสูงเลี้ยวก็เลี้ยวตามครับ ครับ นี่ก็จะมีบ้านคนอยู่นะครับป่าปลายนะครับแรงต่ำมี ก็คือเดินไฟเข้าได้เรียบร้อยนะครับ นะครับ แถวนี้คนก็จะมาอยู่นะครับมองเห็นเหมือนกับหมู่บ้านเลยครับตอนนี้ ก็ เป็นหมู่บ้านย่อมๆเลยนะครับ เนี่ยครับดูครับดูคนมาอยู่ตามท้องไร่ท้องนา นี่ครับฝั่งนี้ก็มีบ้านคนเยอะแยะเลย นะครับไม่ได้เปลี่ยวนะครับ เนี่ยฝั่งนี้ก็จะมีแนวเดินสายไฟเข้าไป เป็นแรงต่ำเข้าไปนะครับแล้วก็เข้าไปลึกข้างในก็จะมี หลายหลังครับมีหลายหลัง นะครับเอาเป็นว่าถึงแยกนะครับถึงแยกเราก็ไปตามแรงสูงต่อนะครับ ครับมีบ้านเพิ่งปลูกใหม่ด้วยครับ ครับโอ้โหนี่อันนี้เพิ่งทำใหม่นะครับบ้านเพิ่งทำใหม่ นี่ติดถนนเลยนะครับ เลยมานิดหน่อยก็จะมีนะครับมีบ้านมีฟาร์มนะครับ มีฟาร์มคนก็จะอยู่กันสลับกันอยู่อย่างนี้แหละครับเนี่ยฮะ ครับ มีสองฝั่งเลยนะครับปลูก อยู่ติดกับถนนนะครับ แต่ก่อนก็จะเป็นขนำนาเฉยๆแต่ตอนนี้คนก็ออกมาอยู่ข้างนอกกันครับ เพราะว่ามันอากาศด้วยอากาศดีครับข้างนอก อากาศดีหากินหาอยู่หากินง่ายอยู่ใกล้น้ำครับ ตรงนี้เป็นฟาร์มแพะนะครับ อันนี้เป็นฟาร์มแพะ อันนี้ก็เป็นฟาร์มนะครับ นี่เป็นฟาร์มแพะของคนรู้จักครับของเพื่อนนี่แหละนะครับ ตอนแนว เลยไปนี่ก็จะเป็น นี่ครับเป็นอีกหนึ่งฟาร์มนะครับเป็นสวนเป็นฟาร์ม ของทนายนะครับ นะครับ มีทำสวนทำปลูกผักมีบ่อปลามี ปศุสัตว์นะครับ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้หลายสิบไร่ครับ10หรือว่า100หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ครับก็จะมี ปลูกต้นกล้วยปลูกอะไรอย่างนี้แต่นะครับตามลายทาง อันนี้จะถึงพนังชีแล้วนะครับแต่ก่อนที่ตรงนี้จะ ลุ่มลงเยอะนะครับ ลึกลงไปเลยนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ ทำถนนขึ้นมายกให้รถเข้าออกได้นะครับ มาถึงจุดนี้นะครับเป็น แยกนี่ฮะตรงนี้ต้องแยกแล้วนะครับ คือแรงสูงจะไปฝั่งขวามือก็คือจะไปที่โรงสูบน้ำนะครับแต่ว่าแปลงที่จะอยู่ที่ซ้ายมือนะครับ ตรงจุดนี้เราแยกออกนะครับนี่แหละนะครับคือ ช่วงห่างของ แรงต่ำนะครับ อันนี้ตรงนี้เป็นน้ำชีแล้วนะครับแต่ว่ามองไม่เห็นว่ามันรก นี่เป็นน้ำชีนะครับ ครับพี่น้องอันนี้คือเนี่ยครับฝั่งนี้ก็จะเป็น อันนี้ยังเป็นแปลงของทนายอยู่นะครับมีบ่อปลามีสะพานทำเป็น สไตล์บ้านสวนครับฝั่งนี้ก็คือน้ำนะครับน้ำชี นะครับ ตรงนี้ก็จะมีคนอยู่ตลอดนะครับ นี่ครับตามท้องไร่ท้องนา ฝั่งนี้ก็จะมีเนี่ยตรงนี้ก็จะมี ปลูกต้นไม้มั่งนะครับ พวกหน่อไม้ธรรมชาตินี่เยอะนะครับ เป็นหน่อไม้ธรรมชาติ ดูสองฝั่งครับอยู่สองฝั่งนะครับก็จะมี กอไผ่นะครับกอไผ่อันนี้คือน้ำชีนะครับมองเห็นน้ำชีแล้วไม่แห้งนะครับอันนี้คือ เดือนเมษายนนะครับอันนี้ก็จะมีชาวบ้านอยู่ ตรงนี้มาทำมาพัฒนาขึ้นก็ สบายครับ ทำถนนกว้างขึ้นนะครับแต่ว่าถ้าชาวบ้านอยู่ก็ ส่วนมากก็ใช้ซาเล้งใช้รถ ไถเดินตามใช้รถพ่วงรถไถเนี่ยครับถึงแปลงที่แล้วนะครับ มาถึงแล้วนะครับขี่มอเตอร์ไซค์มาเลยนะครับ เนี่ยตรงนี้ด้านนี้ก็จะเป็น น้ำชีนะครับตรงนี้เป็นน้ำชี แล้วก็จะมีตรงนี้มี ที่ติดกันนี้เป็นที่ พ่อที่ดูแลพื้นที่ให้นะครับ อันนี้นะครับแนวเขตก็จะเริ่มจากตรงนี้เลยนะครับตรงกระต๊อบ พ่อแกเอาไก่มาเลี้ยงนะครับพ่อไม่ได้ออกมาดู คือแนวเขตนะครับจะอยู่ที่มุมนี้แหละนะเนี่ย มุมรั้วนี้เลยนะครับ นี่ครับดิ่งไปเลย ครับ เดี๋ยวจะพาดูรายละเอียดนะครับ ดีๆ นี่คือแนวเขตนะครับ ที่เดินลงมาแล้วนะครับ จากนี่ก็ไปถึงโน่นนะครับ ถึงแนวต้นกล้วยนะครับ ถึงแนวต้นกล้วย ตรงนี้ก็ดิ่งลงไปเลยนะครับ เป็นแนว ที่นาเป็นแนวตัดขวางอย่างนี้นะครับ จึงโล่งข้างบนนี้ทำเป็นสวนเป็น ปลูกต้นไม้ผสมผสานได้เลยนะครับทำเป็นเกษตรผสมผสานพื้นที่ตรงนี้น่าจะประมาณสัก น่าจะเกือบ5 ไร่นะครับ ทำเป็น2ล็อกอย่างเงี้ยประมาณเกือบ 4-5 ไร่ นะครับ ถึงโน่นเลยนะครับ ถึงแนวเขตโน่นเลย ช่วงนี้ก็ลุ่มลงมาหน่อยนึง พวกนี้อาจจะทำเป็นเก็บไว้ทำเป็นที่นาก็ได้นะครับ ตรงนี้พื้นที่พอเพียงนะครับทำ โคกหนองนาโมเดลหรือว่าอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวจะพาเดินลงไปดู แค่ไหนนะครับ ตามแนวเขต คันนานี้ไปเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่ง ครับ นู่นนะครับ แนวอีกฝั่งหนึ่งก็ คันนาที่มองเห็นนะครับ โล่งเลยตัวนี้ ก็จะเป็นผืนผ้าลงมายาวลึกพอสมควรนะครับ พื้นที่ใช้สอยเหลือเยอะครับ จะปลูกข้าวหรือว่าจะทำ เป็น โครงการหรือว่าเกษตรผสมผสานอะไรพวกนี้ได้เลยครับ ฝั่งโน้นก็จะมีวัวมาเลี้ยงนะครับ อันนั้นคืออีก 2แปลงนะครับ ตรงนั้นเป็น3 ไร่กับ4 ไร่เดี๋ยวจะพาเดินไปดูครับ ตรงที่วัวเขาเอามาปล่อยอยู่ปล่อยเลี้ยงกันนะครับ เดี๋ยวดูที่แปลงนี้ก่อนนะครับ ครับ เดินมานะครับ ก็ถือว่า หอบนิดนึงนะ เพราะว่าพื้นที่ไม่ใช่น้อยนะครับ15 ไร่ 15 ไร่กับ1งานนะครับ15 ไร่กับ1งานกว่าๆนะครับ ช่วงนี้จะ พื้นที่ตรงนี้จะต่ำนะครับ จะต่ำ ปกติในการทำนาถ้า นาฝั่งด้านข้าง พอน้ำเข้ามานะครับ น้ำก็จะเข้ามาขังที่ตรงนี้เหมือนกัน เพราะตรงนี้จะต่ำนะครับ นะครับ นะครับตรง เขตแดนนะครับ เขตแดนก็จะอยู่นู่นเลยนะครับตรงต้น มองเห็นต้นไม้นะครับ นี่คือสุดคันนาตรงนี้นะครับ ฝั่งตรงนั้นก็เป็นน้ำชีนะครับ ข้ามไปก็จะเป็นบ้านป่าม่วง บ้านป่าม่วงอำเภอ บ้านแฮดนะครับ ตรงนั้น นะชาวบ้านก็จะเป็น ที่เอาวัวมาเลี้ยงน่าจะเป็นชาวบ้านป่าม่วงนะเพราะว่าจะมี ที่หนึ่งตรงนี้มันช่วงน้ำแห้งเนี่ยมันจะตื้น คือวัวข้ามได้ครับ นี่ครับถึงเขตคันแดน พื้นที่นะถึงตรงนี้นะครับ พื้นที่มาถึงตรงนี้ แล้วก็ยาวไปตรงนั้นนะครับตรง คันใต้ต้นไม้นะครับแล้วก็ไปถึงเขตแดน นี่เลยนะครับถ้าดูมุมกว้าง อย่างนี้เลยนะครับ สุดลูกหูลูกตาครับขึ้นไปโน่นแหละมองเห็นตรง ขนำนา ตรงนั้นนะครับ แล้วก็เนี่ยครับดูก็จะมีบ้านของพ่อที่อยู่ตรงข้างกันนี่แหละนะครับ ทำสองหลังสามหลังทำโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ อยู่ที่ นากินนอนที่นี่นะครับ เข้าไป ในหมู่บ้านบ้างเป็นบางเวลาแค่นั้นเองนะครับ ครับ พื้นที่โล่งๆเลยนะครับ คือไม่ต้องมา บุกรุกไม่ต้องมาเสียเวลารื้อถอนหรือว่า รื้อต้นไม้ใหม่นะครับอย่างนี้ก็จะทำอะไรก็ทำได้เลย ครับเดี๋ยวจะพาเดินไปดูอีกแปลงหนึ่งนะครับถ้าจริงๆถ้า จากแปลงนี้ไปอีกแปลงหนึ่งก็คือข้ามป่ายูคานี่ก็ใช่แล้วนะครับ เดินตามคันแดนนะครับ คันนาของชาวบ้านนี่แหละนะครับ ฝั่งนี้จะเป็นที่นาของชาวบ้านป่าม่วงนะครับที่บ้านแฮด ที่ข้ามฝั่งมาช่วงหน้าฝนก็จะเอาเรือข้ามมาแล้วก็มาทำนาฝั่งนี้นะครับ มีคันนาตรงนี้ เข้ามาก็มาชนถ้าดูใน พิกัดดาวเทียมนะครับก็จะเห็นเป็นป่าก็คือป่ายูคาตรงนี้แหละนะครับ ที่มองเห็นเป็นป่าทึบ ที่อยู่ข้างแปลง7 ไร่นะครับก็คือ3 กับ 4 ไร่นะครับ คือไม่ได้ไกลกันมากนะครับ แค่เดินมาครับหรือว่าฝั่งโน้นก็จะมีถนนเข้าเดี๋ยวจะพาดูถนนฝั่งโน้นด้วยแล้วกันนะครับ ขอลัดมาอย่างนี้แล้วกันเพราะว่านี้มัน เดินลัดง่ายกว่านะครับแล้วก็ ป่าก็โล่งนะครับน่าจะไฟไหม้ครับ ดูครับใบไม้ไม่มีเลย แต่ยูคาไม่ตายนะครับ นี่นะครับ เดินลัดเลาะมาถึงแปลงนี้แล้วนะครับ นี่ครับ เขตแดนก็คือป่ายูคานะครับ แล้วก็แนวเขตด้านหลังก็จะเป็นตรงนี้นะครับ แนว คันนาที่มองเห็นอยู่นะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ คือแรกๆก็ได้ทำ ก็มาปลูกตะไคร้แล้วก็ ปลูกปาล์มทิ้งไว้นะครับ ไม่มีเวลามาดูครับ ก็เลยต้องได้ปล่อยทิ้งเลยนะครับ เพราะว่า ติดทำงานในเมืองนะครับ ก็ไม่สะดวกที่จะ เข้าเข้าออกออกนะครับ ตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งนะครับ เป็นที่โล่งเลยนะครับ เป็นที่ ฝั่งนี้ โฉนดนี้3ไร่นะครับ แล้วก็ โฉนดติดกันนี้ก็คือ4ไร่นะครับ4ไร่กว่าแนวเขตแดนอยู่ตรงนั้นนะครับ4ไร่กว่านะครับ ก็จะมีตรงนี้นะครับ แนวเขตแดนจริงๆจะ เป็นแนวเส้นตรงไปนะครับ ไปชนตรงนู้นนะตรงแนวเขตยูคาตรงต้นปาล์ม แต่ว่าตรงนี้มันเป็นที่นะที่เจ้าของเดิมเขาก็ ช่วงทำงานก็จะทำตรงนี้มันลุ่มเขาก็ทำ เลยพื้นที่เข้ามานะครับ แต่ว่าก็ด้วยความยินยอมกันนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไร ก็คือให้เขาทำเพราะปกติเขาก็จะทำอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าตรงนี้คือ ตัวนี้แนวเขตจริงๆก็คือนี่ฮะก็จะมองเห็นเป็น แนวอยู่นะครับนี่ฮะตรงนี้ ไปชนโน่นเลยนะครับ ตรงนี้ก็ฝั่งนั้นก็ไปชนกับ แนวป่ายูคานะครับ ขึ้นไปถึงนู่นเลยนะครับ สุดเลยไกลนะครับ ไปถึงนู่นก็จะเป็นพนังชีครับ ด้านหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นน้ำชีนะครับ พาเดินไปดูครับ ก็จะเป็นน้ำชี นะตอนนี้ก็มีชาวบ้านเอา วัวเอา ไล่วัวมาเลี้ยงนะครับ เพราะตรงนี้มัน ก็ถือว่าเป็นที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ ในช่วงหน้าแล้งก็ยังมีหญ้ามีอะไรนะครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้รวมแล้วประมาณ 7.2 ไร่นะครับ 7.2 นะครับ โดยประมาณ ต้นปาล์มที่ปลูกไว้ ไฟเข้านะครับ ไม่ได้มาดู คือไม่ได้จ้างให้คนดูด้วย เพราะว่าไม่มีเวลาครับ ดูครับ ไฟเข้าตั้งหลายรอบนะครับ บางต้นก็คือไม่เหลือเลย ครับ ดูครับปลูกไว้เยอะนะครับ ตอนนั้นปลูกไว้เยอะ ปลูกเยอะมาก ตรงนี้ก็เนี่ยฮะเป็นไม้ยืนต้นก็จะมีพุ่มตรงนี้แหละนะครับ นอกนั้นก็จะเป็น ไม่มีอะไรนะครับ จะเป็นพื้นที่โล่งๆ ก็จะมีต้นปาล์มปะปาย ครับ มีหญ้าขึ้นนะครับ ฝั่งนี้ก็เนี่ยแนวเขตก็ติด ป่ายูคานะครับ ต้นไม้ต้นนี้สวยครับ ทำต้นไม้ดัด อันนี้คือตรงที่ด้านหน้านะครับ จะเรียกว่าด้านหน้านะครับ เพราะว่าติดกับชี หันหน้ามาหาชี แล้วก็จะมีเนี่ย มีสระ อันนี้ ถือว่าเป็นสระแถมนะครับ เพราะว่าของอบจ.ขุดเอาดิน จากที่เราขึ้นมาทำพนังนะครับ ซึ่งน้ำชีจริงๆจะ พื้นที่ตรงนี้จะต่ำจะลุ่มต่ำกว่านี้นะครับ โครงการของอบจ.ก็จะ ทำพนังไป เลยที่ไป สักระยะหนึ่งนะครับ แล้วก็ตอนนี้คือ ก็น่าจะหมดโครงการหรืออะไรไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ว่าน่าจะมีโครงการที่จะทำต่อนะครับ ตรงนี้ครับดูครับพี่น้องโอ้โห ก่อนมาหาหน่อไม้นะครับ ตรงนี้ก็คือ เป็น ลงไปน้ำชีเลยนะครับ ตรงนี้กอไผ่แน่นหนามากนะครับ แล้วก็พนังชีตัวนี้ก็จะเป็น แต่ก่อนก็ทำ ก็ดันออก ก็จะเอารถเข้ามาถึงตรงนี้ได้นะครับ รถจะวิ่งรอบชีเลยนะครับ อันนี้คือเส้นนี้แหละนะครับ อันนี้คือรถวิ่งรอบได้ แต่ว่าคือชาวบ้านเขาก็ไม่ได้มาทำอะไรที่ตรงนี้นะครับ คือมันเป็นที่เราก็เหมือนกับ ที่ถูกปิด มันก็ที่ถูกปิดไปก็เลยเป็นว่า ไม่มีคนเอารถเข้ามาด้านในนะครับ ก็จะมีชาวบ้านมา หากิน มาหาหน่อไม้มา เลี้ยงวัวเลี้ยงควายอย่างนี้แหละครับ ตรงนี้พอมาถึงที่ก็จะเนี่ยตรงนี้จะเป็นที่เอารถลงได้ครับ แต่ก่อนก็จะเอารถมาขน เอาต้นไม้เข้ามาตรงนี้ สระตัวนี้มีปลานะครับ อีกหน่อยก็น่าจะมีคนมา หาปลาเพราะว่าน้ำมันเริ่มจะขอดแล้วนะครับ แต่ถ้ามาทำมาใช้งานจริงๆก็ เขาก็จะสูบเอาน้ำชีนะครับเพราะน้ำชีไม่แห้งนะครับ สูบน้ำชีขึ้นมาเก็บไว้ตรงนี้ แล้วค่อย สูบใช้ในพื้นที่นะครับ ถ้าจะทำจริงๆตรงนี้ก็ทำได้มีปลาด้วยนะครับ ประมาณนี้นะครับพี่น้อง